สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel ชี้เป้าซื้อบ้านบ้านทรงโมเดิร์นหลังนี้ครับทำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยังไม่ได้ใส่ประตูวงกบอ่าใส่บานประตูแล้วก็ บานหน้าต่างนะครับ แต่วงกบด้านนอกเราใส่แล้วนะครับ บ้านหลังนี้ครับ หกคูณเจ็ดนะครับ นะบ้านลุงนัทนะครับ ฝาตีแนวนอนนะครับนี่ฮะก็เรียกว่าทรงโมเดิร์นนะครับ ฝาตีแนวนอนหรือว่าแป้นเกล็ดนะครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ยกสูงได้ครับ เพื่อนๆสามารถยกสูงได้ หยดน้ำล้อมรอบ ระเบียงครับ มีระเบียงแล้วก็มี ห้องรับแขก เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับ ดูบ้านนอกก่อน ดูด้านนอกก่อนครับ นี่ฮะพื้นนะครับ ตรงนี้ก็ระเบียงครับ ถือว่าระเบียงก็ใหญ่ครับ นี่ นะบานประตูสไลด์นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่บานประตูครับสองเมตรนะครับสองคูณสามตรงนี้นะครับ นี่ฮะหน้าต่างก็สไลด์ครับ แบบนี้นะครับทำแบบนี้หน้าต่างสไลด์ครับ นี่ห้องรับแขกครับ นะห้องรับแขก แล้วก็เชื่อมต่อกับอ่า อ่าห้องครับ น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยฝาแนวในตีแนวตั้งนะครับฝ้าเพดานตีแนวเรียบบางใบครับ ลงสียังไม่ได้ลงครับ ยังไม่ได้ลงสีด้านนอกก็ลงสีบางส่วนแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวใส่หน้าต่างสไลด์ให้นะครับ นี่ห้องรับแขกนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับ มีห้องนอนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องพื้นที่หน้าใช้สอยนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่กันแน่นะครับ นี่ห้องนอนครับนะขนาดสามเมตรนะครับ สามเมตรนะครับ ฝ้าภายในยังตีไม่หมดนะครับ เนี่ยตีไม่หมดนิดหน่อยนะครับ ไปเห็นกระทงอยู่เลยครับ เพื่อนๆก็ใจนะ มันมีกระทงต้องตีนะ บ้านหลังนี้นะครับ ยังเห็นกระทงยังตีไม่หมดครับ อืมอันนี้ก็ อีกห้องหนึ่งครับ แต่ว่าบอกแล้วว่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พื้นที่ใช้สอยก็ไม่ต่ำกว่าสามเมตร ถึงสามเมตรห้าสิบครับ นะครับ นี่ฝั่งนี้ตีฝาเรียบร้อยแล้วครับนะ นะ ฝ้าเพดานครับ ยังไม่เรียบร้อยครับ ยังไม่ได้ตีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ตีให้นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ บ้านหลังนี้หนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกแล้วก็สองห้องนอนนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้ยังมีครับพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำครับนี่ฮะประมาณหนึ่งเมตรครับ หนึ่งเมตรกว่าๆนะครับ ตรงนี้ห้องน้ำก็ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรนะครับ นี่ฝ้าเพดานตีแล้วครับห้องน้ำตีแล้วครับนะใช้สมาร์ทบอร์ดตีไว้ข้างๆนะครับนะ นี่ก็มีบานประตูเปิดไปข้างหลังด้วยนะครับ โอเคครับ บ้านหลังนี้นะครับ พื้นที่ก็อย่างที่บอกครับ ประมาณหกคูณเจ็ดนะครับ ขายราคาดูใต้คลิปวิดีโอครับอืม เพื่อนเพื่อนเคาะที่เขามาเพิ่มเติมนะครับ จะมีราคาอยู่ใต้คลิปนะครับ หากสนใจนะครับ ก็คุยกับลุงนัทนะครับโครงการเจ้าของลุงนัทนะครับ หลวงกิจ Channel ครับ บอกว่าดูมาจากกิตตินะครับ เดี๋ยวลุงนัทลดให้หลายหมื่นแน่นอนครับ รับประกันเลยว่าลดให้หลายหมื่นครับ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามหลวงกิจหรือว่ากิตติด้วยนะครับ ช่องกิตติ Channel ครับ หลวงกิจ Channel นะครับ โอเคนะครับ กดติดตามด้วยครับ